สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับผมขุนศรีขายที่ดินอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพามาเยี่ยมชม ที่ดินย่าน ตำบลหนองเพรางายนะครับอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ จริงๆ แปลงที่ผมจะนำพาไปเยี่ยมชมวันนี้ผมเคยมารีวิวไว้รอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนั้นมาหญ้ามันค่อนข้างจะขึ้นรกนะครับวันนี้มาอัปเดตบริบทนะเพราะว่าเพิ่งมา เคลียร์พื้นที่เคลียร์หญ้าออกจากพื้นที่นะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลหนองเพรางายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ จากถนน 5027 นะครับนบ 5027 ก็คือเส้นที่มาจากทางอำเภอไทรน้อยมุ่งหน้าไปวัดต้นเชือกนะฮะ เข้าไปถึงที่ดินก็เพียงแค่ประมาณ 40-50 เมตรเนี่ยฝั่งที่รถกำลังวิ่งไปเนี่ย สามารถไป อำเภอไทรน้อยได้นะครับเป็นถนน 8 เมตรได้นะส่วนฝั่งด้านนี้นะครับ ไปเชื่อมต่อ คลองถนนนะครับ ไปออกศาลายาไปออก นครปฐมได้นะครับ ส่วนที่ดินของเราจะอยู่ในซอยนี้นะตรงนี้เขาเรียกว่าซอยรุ่งเรืองนะครับปากซอยมีป้ายชื่อซอยชัดเจนนะซอยรุ่งเรือง เข้าไปในซอยนี้ประมาณ 50 เมตรนะที่ดินของเราจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ถนนทางเข้าออกเป็นถนนคอนกรีตนะกว้าง 5 เมตรนะเป็นถนนของทาง อบต.หนองเพรางายมาสร้างไว้นะเพิ่งสร้างไว้เมื่อปี 63 ก็คือปีที่แล้วนี่เองนะ บริบทภายในซอยมีบ้านเรือนคนอยู่อาศัยนะครับ แต่ว่ายังไม่หนาแน่นนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ดินว่างเปล่านะ ก่อนจะถึงที่ดินของเราก็จะเป็นที่ว่างเปล่าแปลงนี้นะครับ ท่านที่มองหาที่ดินย่านอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ใกล้ถนนเส้นเมนหลักนะผมว่าแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ไม่น่าพลาดเป็นอย่างยิ่งนะเพราะว่าที่ดินของเราถมไว้เรียบร้อยทั้งแปลงนะครับ เนื้อที่ 200 ตารางวานะวันนี้มาอัปเดตทั้งบริบทของสภาพแวดล้อมของที่ดินแล้วก็อัปเดตราคาใหม่นะครับ ราคาเดิมตั้งไว้ที่ตารางวาละ 14,000 บาทนะวันนี้มาอัปเดตราคาใหม่นะครับ ลดลงมาเหลือแค่ตารางวาละ 13,000 บาทนะหรือว่าทั้งแปลงอยู่ที่ 2,600,000 บาทนะครับ ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับเป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตรงปากซอยที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นะฮะ จากปากซอยเข้ามาเพียงแค่ประมาณ 50 เมตรท่านเองนะ เป็นที่ดินใกล้ถนนเส้นเมนหลักนะครับ สามารถเชื่อมต่อไปออกถนนลาดปลาดุกไปออกบางกรวยไทรน้อยไปออก วงแหวนกาญจนา หรือถ้าเลี้ยวขวาไปก็สามารถไปเชื่อมต่อศาลายาได้เลยนะครับ ปัจจุบันที่ดินของเราถมไว้เรียบร้อยทั้งแปลงนะรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหน้ากว้าง 32 เมตรนะแนวลึกอยู่ที่ 25 เมตรนะครับจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้ถมไว้เรียบร้อยทั้งแปลงนะครับ หน้าค่อนข้างจะกว้างนะหน้ากว้าง 32 เมตรนะครับจากถนนเส้นเมนหลักก็เข้ามาเพียงแค่ 50 เมตรเท่านั้นเองให้ดูขอบเขตของที่ฮะ ที่ดินมีการรังวัดสอบเขตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับขอบเขตก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะ ช่วงที่รถดินมาถมก็ ถมทับเสาหมุดแล้วก็ เสาพยานนะแต่ว่าด้านหลังยังเห็นเสาพยานอยู่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ ที่มองหาที่ดินย่านนี้เพื่อสร้างที่อยู่อาศัยหรือจะทำเป็นลักษณะโกดังเก็บสินค้านะผมว่าแปลงนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ เพราะว่าเข้ามาจากเส้นเมนแค่50 เมตรอ่ะผมจะมี ปักเสาไม้ไผ่ไว้นะ หมุดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ บริบทใกล้เคียงนะครับก็มีที่อยู่อาศัยเป็นลักษณะโกดังเก็บสินค้าก็มีนะครับฝั่งโน้นเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ปากซอยเราเข้ามาก็จะมีบ้านเดี่ยว มีบริษัท รุ่งเรืองด้วยตรงนั้นนะฮะ สำหรับสถานที่สำคัญสำคัญโซนนี้นะก็จะมีปตท.รุ่งเจริญมงคลจิตหนองเพรางายจากตรงนี้ไปเพียงแค่ 1.2 กิโลเมตร ไปตลาดสดอุดมพรก็เพียงแค่ 1.9 กิโลเมตรนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองเพรางาย 2.5 กิโลเมตรวัดอมอ่อง 2.6 กิโลเมตร ไปโรงพยาบาลบางบัวทอง 2 นะก็เพียงแค่ 8.9 กิโลเมตร สำหรับท่านที่มาทางเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะมาถึงที่ดินก็อยู่ที่ประมาณ 13 กิโลเมตรท่านเองก็ถือว่าเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่มีอนาคตสุดๆนะเพราะว่า เป็นรอยต่อเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดนนทบุรีโซนบางบัวทองไทรน้อย เชื่อมต่อไปทางพุทธมณฑลนะครับ ไปนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมได้นะครับ ขอบเขตด้านนี้ก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้อ่ะ มีหลักหมุดหลักเขตชัดเจนนะฮะเพราะว่าที่ดินมีการรังวัดแล้วก็ถมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าสวยมากๆแปลงนี้นะครับ ไฟฟ้าผ่านมาถึงหน้าที่แล้วนะครับส่วนระบบน้ำประปานะอาจต้องมีการลากท่อเข้ามาบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่คือขอบเขตฝั่ง อีกด้านหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจลองเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้นะหรือจะโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ครับวันนี้ต้องล่ำลากันแล้วนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ